สวย อ่ะสวย สวยมากอะ สวยมาก สวยมากสวยเวอร์ สวยจริง ว้าว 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 อย่าลืมกินนะจ๊ะ บล็อกเบิร์น
ค่ะลองดูสิ
ดึงอะไรหรอ
ดึงอีกมันปัวค่ะ
ดึงอะไรคะไหนดึงอะไร
ดึงเสื้อ
มันโป๊เหรอคะ
มันปัวค่ะ
เราต้องทำยังไง
แล้วต้องเอาเสื้อขึ้น
เอาเสื้อขึ้นออกไปเชียร์ไหนโป๊ไม่ได้เหรอคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้มันยากอุ๊ยมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วซีน่า คุณผู้ชมมาแล้วค่ะ อุ๊ยซีน่าน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักไหม สวัสดีค่ะฮะ
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ
มีคนมาสวัสดีแล้วค่ะ
ใครจะว่าหนูชอบอะไร
หนูชอบยูนิคอร์นไงหนูชอบขอยูนิคอร์น
ไม่ใช่หนูชอบขอไอ้นี่ไง ชอบขอลูกโป่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยูนิคอร์น
ไม่หนูจะขออันนี้หนูจะขอสัตว์และ
ขอสัตว์แล้วเหรอคะอ่ะหนูอยากได้สัตว์ตัวไหนบ้างคะบอกคุณผู้ชมเลยบอกผู้ชมหน่อยว่า
ไม่หนูจะเป็นเพลง
เป็นเพลง เพลงอะไรตกลงไหมอะเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพลงตกลงไหมมันคือเพลง
อุ้ยมีคนบอกว่า
ของ
miss you ซีน่า ทานอะไรอยู่คะทานอะไรอยู่
ทำบาร์บีคิวผัดค่ะ
โอ้โห นี่มีให้หันมาดูด้วย น่ารักจังเลยมีคนบอกว่าสวัสดีน้องซีน่า
ป้าเชียร์ขา
อืม
ป้าเชียร์
อืม
ป้าเชียร์ขาเราเล่นอันนี้กันไหมคะมันจะเขียนว่ามันเป็น
อืมค่ะ อืม
I love you I
อ่ะฮะ I
love
love โอ้ยทิมตาแล้ว love
love
love อะไรคะ
you
you
I love you
I love you
I love you เฮ้ยทำไมคนหนูยังไม่ได้บอกเขาบอกไอ้นี่อ่ะ
I love you ก็หนูขอสัตว์ไงคะเขาก็เลยส่งยูนิคอร์นมาให้หนูก่อน
ฮะ
ใช่ไหม
เขา ขอเอาลิงมาด้วยหนูยังไม่ได้ทันบอก
เอาลิงเอาลิง ถ้าเอาลิงก็ต้องบอกผู้ชมดีๆสิคะบอกผู้ชมดีๆ
เพลงเลยนะเนี่ย หนูยังไม่ได้ทันเอาเพลงเลยนะคะ
แต่ผู้ชมให้มาแล้วไงคะ
เริ่มเพลงเลยค่ะ
อุ้ยโดนเตาค่ะ
เริ่มเพลงเลยค่ะ
เพลงอะไรคะ
เพลงแอป TikTok ของเพลงป้าเชียร์ จริงค่ะ
อ๋อ คนเดียวลำพัง
ใช่ค่ะ
ฮะ
เพลง TikTok ของป้าเชียร์
เพลงอะไรล่ะคะเพลงกล่องป้าเชียร์
มันรวมกันเป็นหางไม่ดูเป็นการรบกวน
ถือเองก่อนป้าเชียร์ขอใส่กระหล่ำกันค่ะถือเองคุยกับผู้ชมไปก่อนป้าเชียร์จะใส่กระหล่ำ
ดูนะคะ
เดี๋ยวให้ดูด้วย
ทุกคนเดี๋ยว ป้าเชียร์จะใส่ผักกะหล่ำนะคะลงไปในหม้อค่ะ
โอ้โห ลงไปในหม้อ ซีน่าใช้วิธีอย่างนี้ค่ะป้าเชียร์สอนให้ซีน่าถือแบบนี้นะคะ ถือนะคะซีน่าเห็นตรงนี้ไหม กดไป อ่ะแล้วรอเห็นไหมกลับไปตรงนู้นละเราก็จะใส่กระหล่ำได้แล้วค่ะโดยที่ซีน่าไม่ต้องกลับกล้องไปเลย เนี่ยเห็นไหม ไหมคะ
คนเขา ยังไม่เริ่มจากเพลงเลยนะคะ อันน้องเลี้ยงน้องสงเพชรน้องเบนน้องเบนน้องวา
เพลงอะไรเนี่ย
น้องเฮนน้องเย็นอาฮาฮาไม่ดูเป็นการลงดู
หันกลับมาสิหันกลับมาก่อนถ้าจะร้องเพลงก็ต้องหันกลับมาก่อนเอาใหม่สิเอาใหม่สิร้องเพลงใหม่สิ
อาน้องเนื้อหาน้องเต้นหอหาไม่ดูเป็นการรบกวนโอ้น้องเย็นน้องเบนน้องโฮงน้องเนน้องวา
เพลงอะไรเนี่ย เพลงอะไรอ่ะ
อาน้องน้องเบนน้องกำลังทำอะไร
เฮ้ยเพลงอะไรเนี่ย
น้องทำผักแกงคีรีอยู่ใน หม้อตัวเองน้องเวนน้องสา
คือเพลงอะไรอ่ะ
น้องเพ อาทงน้องเวอองหา อาพามเส ออกน้องน้องน้องสังมา
ใครเพลงอะไรถามจริง
อาลังน้องดี
วิหมูป้าเชียร์มาแล้วหมูป้าเชียร์มาแล้ว หมูป้าเชียร์มาแล
ออกน้องเพ้
ว
อา ออกน้องวันนี้สงเนอันลังบาโฮอันนังมาสาน้องเวทอังน้องเงินโนสั่งพาโนี่
เพลงอะไรถามจริง น ของโปรดใครเอ่ยของโปรดใคร
ซา
ยังไม่ได้ต้มเลย
น้องเย็นน้องเฮน้องเพ
เพลงอะไรเนี่ย
น้องทำ
ขอบคุณค่ะ
แต่ปี น้องทำปี
มาอีกละเพลง
กระต่ายมากระต่ายมา
กระต่ายเหรอคะ
ใช่ค่ะดูนี่ค่ะดูนี่ค่ะป้าเชียร์
หิวมาก โอ้กระต่ายมาเต็มเลย ได้เวลากินข้าวแล้วมั้งคะคนเก่ง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปกินข้าวกันนะคะ
ไป bye bye ไหมเอ้ยกดออกเองนี่เดี๋ยวไปเชียร์กดออกเองอย่า สวัสดีผู้ชมเดี๋ยวไปเชียร์ออกเอง
สวัสดีค่ะผู้ชม
บอกซิว่า6 เมษายนนี้
6 เมษายนนี้
ฝาก
ฝาก
ทานด้วยนะคะ
ทานด้วยนะคะ
bye bye เลย bye bye สวยๆเลย
บ๊ายบายค่ะ
โอ้โหน่ารักจังเลยโอ้น่ารัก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 มากน่ารัก เฮ้ยทำไมเต้น ทำเป็นร้อง อะไรเนี่ย เว้นมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิวอะเต้นเพลงเกาหลีเหรอเนี่ยโอ้โห
อ่ะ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 หนูอ่ะ